สาธิตการใช้งาน ระบบ Android นะครับ ในรถ Toyota Alphard หรือว่า Vellfire รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ เเป็นจอที่ชัดและใหญ่ที่สุดในท้องตลาดขณะนี้ครับ ด้วยหน้าจอ สิบจุดสอง นะครับ Full HD ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ คุณภาพของภาพ ตัวนี้รองรับไฟล์ทุกสกุลเลยนะฮะ ท่านสามารถเล่น external hard disk ได้เลยครับ
오늘 밤도 네 생각에 잠 못 들 은 내 가 미워.
ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
모두 다 널 욕했지만
รูดได้เลยครับอย่างนี้ครับ
It's time for you to go,
สองเทราไบต์สามารถเสียบได้เลยนะฮะ อ่า ต่อไปครับก็จะมีอินเทอร์เน็ตเรดิโอนะฮะ อันนี้ฟังออนไลน์ได้เลยครับ ที่ท่านชื่นชอบครับ กด ไม่ต้องหาเวลาไลฟ์ให้เสียเวลาครับ กดปุ๊บก็ดูได้เลยครับ ฮะ สี่สิบ เค เท่านั้นครับ อินเทอร์เน็ตน้อยมากครับ งั้นโอกาสกระตุกแทบไม่มีเลยครับ ที่สำคัญคือฟรีครับ หรือท่านจะชอบโหมด อ่า สมัยก่อน แปดสิบ ก็สามารถทำได้ครับ
Shadow in the world, impossible to follow. Saying I'm fragile, try not to be.
สะดวกครับ
I search only
หรือท่านที่ชอบบอสซ่าก็ได้ครับ
something I can't see.
มีทุกหมวดเลยครับ ที่ท่านชื่นชอบครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยนะฮะ อ่า ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวผมก็ไปที่ Google Map ฮะ ก็สะดวกครับ Google Map ก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับ เมกาบางนา เรียบร้อยครับ เมกาบางนา สมัยนี้ครับ ไม่ต้องใช้ การพิมพ์นะครับ พูดเอาอย่างเดียวครับ สะดวกสบายมากครับ ก็สามารถนำทางได้เลยนะฮะ กดรูปรถนะฮะ แล้วก็ทำนำทางได้เลยครับ จจราจรตอนนี้ สามสิบเก้า นาทีครับ จากที่เราอยู่รัชดาภิเษกเนี่ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไปครับ Google Map ก็กด Home นะฮะ หรือว่าจะเป็น You Tube ก็ได้ เกิดท่านที่มีเด็กๆ ไม่ต้องหาแผ่นให้เสียเวลาครับ กด You Tube สามารถรับชมการ์ตูนได้เลยครับ นะฮะ จะสะดวกมากครับ ก็เลือกเลยครับ เช่น ผมพิมพ์อะไรอ่ะ โดเรมอน เรียบร้อยครับ โดเรมอนมาแล้วครับ ก็กดดูได้เลยครับ โดเรมอน สะดวกสบายจริงๆครับ ยุคนี้ในยุคดิจิตอลฮะตอบโจทย์มากครับ
โอ้ช่วยยายนะมันใหญ่แค่ไหน
อ่าผมก็จะออกไปครับ
ล่ะ
You Tube กด Home นะฮะ นอกจากนี้แล้วครับการเล่นไฟล์เพลงก็เล่นทุกสกุลไฟล์ครับ ไฟล์ FLAC ไฟล์อะไรก็เล่นหมดฮะ หรือโหลดแอปเพิ่มเติมได้จากเอ่อ Play Store ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ อยากจะโหลดเฟซไลน์ได้หมดเลยฮะ นี่ครับ โหลดเพิ่มที่ต้องการได้เลยครับ พี พี ที วี นะฮะ You Tube เนี่ยฮะ ได้หมดเลยครับ ก็กด Home อีกหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า คันนี้ติดดิจิตอลทีวีเพิ่มด้วยนะครับ ก็ กดได้เลยครับที่ เอ ยู เอ็กซ์ เราใช้ของ Season by Loxley นะฮะ รุ่น เก้าห้าเก้า ที สอง มีรีโมทมาให้นะฮะ
ค่ะ เปิดร้านอาหารไทยเจ้าพระยาอยู่ครบ
ความพิเศษของตัวนี้ครับ ความเร็ว
ชงได้ประมาณสามถึงสี่แก้วนะครับ
ทะลุสองร้อยกิโลเมตรครับ
นะฮะนี่ครับเป็นวิธีง่ายๆนะเมื่อชงครบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
นะครับ รับประกัน สองปีเต็มครับสินค้าของทางร้านนะครับ
นะผงกาแฟก็สามารถจะเก็บเอาไว้ได้
โอเคครับ
แล้วก็สามารถที่จะ
ก็กดเมนู
เติมกาแฟลงไปอีก
นะฮะเอฟเอ็ม ได้ปกติแล้วนะฮะ
นะฮะกาแฟใหม่นะก็สามารถ
ไอคอนใหญ่ๆเลยฮะ
Time is now two p m. You're listening to News Flash on Radio Thailand. I'm Duangrat Sawang.
ครับกด Home นะฮะ
First up in national matters.
สำหรับท่านที่สนใจนะครับวันนี้นะครับกับ จอ สิบ นิ้ว Alphard นะครับ นะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับ สนใจติดต่อ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 หรือว่า Line ไอ ดี นะครับ at Mirage Audio ครับ ขอบคุณครับ